สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่การเดินทางของ Two Wheel Travel ทริปนี้ก็จะขี่ Forza สามร้อย นะครับ ขี่จากจังหวัดนครสวรรค์ไปจังหวัดอุทัยธานี โดยมีจุดหมายอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยครับ ทริปนี้ก็จะเดินทางไปแบบ One Day Trip นะครับ เพราะว่าไม่ไกลมาก จะไปชมบรรยากาศช่วงเย็นนะครับของที่นั่น ไปหาถ่ายรูปเล่นครับ โอเค เราก็ออกเดินทางกันเลยครับ ระยะทางที่จะไปก็ประมาณ หกสิบ กิโลเมตรนะครับ ดูจากใน จี พี เอส ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงทางเข้าแล้วนะครับ เราก็จะขี่ตรงเข้าไป อันนี้ก็จะให้ชมบรรยากาศทางเข้านะครับ ซึ่งล้อมรอบไปด้วยภูเขาหิน แล้วก็ต้นไม้สีเขียวตลอดเส้นทางเลยครับ ซึ่งช่วงทางเข้าเราก็จะต้องผ่านวัดถ้ำเขาทองนะครับ ก็จะตรงเข้าไปอีกไกลอยู่เหมือนกันครับ อันนี้ก็เดี๋ยวให้ชมวิวระหว่างทางเข้าไปนะข้างหน้าก็จะเป็นหุบป่าตาดนะครับ ก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าหุบป่าตาดมาทางนี้นะครับ พอดีไม่ได้ศึกษาก่อนก็ตั้งใจมาแค่สวิตเซอร์แลนด์ที่เดียว เดี๋ยวดูก่อนครับว่าจะว่างแวะหรือเปล่านะครับ เพราะว่าอันนี้ก็มาช่วงเย็นแล้ว ถ้าว่าง อ้าวปิดครับ โอเค ก็ไม่ได้แวะ เดี๋ยวค่อยหาโอกาสมาใหม่แล้วกันนะครับ เหมือนแถวนี้มีจุดให้แวะเยอะมากเลยนะครับเนี่ย แต่ว่ายังไม่ว่างแวะนะครับวันนี้เดี๋ยวคงได้มาอีกรอบนึงครับ ตรงนี้มีคนมากางเต็นท์ด้วยครับเนี่ย ตรงนี้บ้านหุบเขา อ๋อแล้วก็เลยมามีร้านกาแฟด้วยนะครับ ร้านสวยมากเลยครับ น่าแวะ และตอนนี้เราก็จะเดินทางมาถึงจุดที่เขาเรียกกันว่าสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยนะครับ ก็พอเลยโค้งนี้มาเราก็จะเจอกับวิวสองข้างทางที่ล้อมรอบไปด้วยภูเขานะครับ แล้วก็ต้นไม้สีเขียวขจี ฝั่งขวามือเราก็จะเป็นร้านอาหารนะครับ ซึ่งเป็นจุดแลนด์มาร์คที่คนแวะมาทานอาหารแล้วก็มาถ่ายรูปกับจุดที่เขาทำไว้นะครับ และเลยมาอีกนิดนึงก็จะเป็นป่าข้าวโพดตลอดสายเลยครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่เขาเรียกกันว่าสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย โดยด้านซ้ายมือเราจะเป็นป่าข้าวโพดครับ ต้นสูงมากเลย ด้านขวาก็จะเป็นไร่ไร่มัน ก็สูงเหมือนกันทั้งสองฝั่งเลยครับ ซึ่งสองฝั่งข้างทางเราก็เขียวขจีเป็นอย่างมาก ภูเขาก็เขียวครับ เหมือนสองฝั่งก็จะเป็นภูเขาหินนะครับ แต่ว่ามีต้นไม้ขึ้นปกคลุมทั้งสองฝั่งเลย อันนี้จะพาขี่ชมวิวขาเข้าแล้วกันครับ ก็บรรยากาศประมาณนี้เลยครับผมก็เป็นไร่ข้าวโพดนะครับ ยาวสุดลูกหูลูกตาเลยครับเนี่ยเดี๋ยวจะลองขี่ไปดูครับว่ามันจะยาวขนาดไหนนะครับ อ่าก็นี่เป็นวิวด้านหลังครับ จุดนี้เหมือนถนนจะสูงกว่าต้นข้าวโพดนะครับ ตรงนี้น่าจะถ่ายรูปสวยเดี๋ยวค่อยกลับมาแวะถ่ายรูปจุดนี้ละกันครับ ขอขี่ชมไร่อีกสักนิดนึงก่อนครับ ว่ามันจะยาวขนาดไหนกันโอเคครับ เหมือนถ้าขี่ไปเรื่อยๆ น่าจะไม่ได้กลับบ้านครับ วันนี้ก็ขอเท่านี้พอนะครับ เดี๋ยวขอขี่วนกลับไปทางที่เรามาแล้วกันครับคือวันนี้ก็จะขี่ย้อนสอนกลับไปทางที่เรามาเมื่อกี้นะครับ ว่าเอ้ยขามากับขากลับบรรยากาศมันต่างกันยังไง และนี่ก็จะเป็นวิวที่เขาเรียกกันว่าสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยนะครับ ก็เป็นป่าข้าวโพดกับวิวภูเขาหินสองฝั่ง กับถนนที่ตัดผ่านป่าข้าวโพดแล้วก็ไร่มันนะครับ บรรยากาศโดยรวมของสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับคงถึงเวลาที่เราต้องเดินทางกลับกันแล้วครับ ตอนนี้ก็เวลาห้าโมงครึ่งแล้วครับ นี่ก็เป็นวิวตอนเย็นนะครับของที่นี่ ซึ่งวันนี้คนไม่เยอะนะครับ เป็นวันอาทิตย์ที่คนน้อยมากเลยครับ ถ้าสังเกตดูต้นข้าวโพดเริ่มสูงมากแล้วนะครับ แล้วก็ออกดอกแล้วน่าจะใกล้ฤดูเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ ก็ถ้าใครจะมาก็แนะนำให้รีบมานะครับ ถ้ามาช้ากว่านี้สักหนึ่งเดือนอาจจะเขาอาจจะเกี่ยวข้าวโพดก่อนนะครับ ก็ใครจะมาชมบรรยากาศช่วงที่ยังเป็นป่าข้าวโพดสวยๆแบบนี้ก็รีบมานะครับอ่ะส่วนตรงนี้ก็เป็นร้านอาหารนะครับ จุดแลนด์มาร์คอีกหนึ่งจุด ซึ่งเคยเห็นคนรีวิวว่าอาหารอร่อยนะครับ แต่วันนี้ผมไม่ได้แวะก็เลยขอถ่ายรูปให้ชมแล้วกันนะครับ ก่อนกลับ โอเค เดี๋ยวก็จะยิงยาวกลับกันเลยครับพอตรงนี้ถ้ำเดี๋ยวขอแวะตรงนี้อีกแป๊บหนึ่งครับ อีกที่หนึ่งที่สุดท้ายละอืมเป็นถ้ำที่อยู่ในพื้นที่ของวัดนะครับ ขอขึ้นไปชมด้านบนหน่อยว่า เป็นยังไงบ้างนะครับอืมทางขึ้นไม่สูงมากนะครับ แต่ชันระดับหนึ่งขึ้นมานิดเดียวก็ถึงแล้ว ทางขึ้นมีตะไคร่น้ำอยู่ด้วยนะครับ ต้องระวังโอเค เดี๋ยวขอเข้าไปไหว้พระสักนิดนึงครับก่อนกลับ ตรงนี้ก็เป็นถ้ำขนาดเล็กนะครับ อยู่ภายในภูเขาหิน ซึ่งด้านในก็จะมีพระพุทธรูปให้เราได้กราบไหว้อยู่ด้านในนะครับ โอเคครับ ทีนี้เราก็จะเดินทางกลับกันแบบยาวๆแล้วครับ น่าจะไม่แวะที่ไหนแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมืดเอาซะเปล่าๆ เฮ้ย ที่นี่มีลิงด้วยนะครับเนี่ย อยู่มุมทางนู้นครับ กล้องมันมองไม่เห็น ก็ขอจบการเดินทางทริปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็ก่อนถึงนะครับ จะมีอุโมงค์ต้นไม้ ซึ่งเป็นต้นสักนะครับ ทอดยาวมากเลยครับ สุดท้ายนี้สำหรับใครที่ผ่านมาจังหวัดอุทัยก็สามารถแวะมาเที่ยวที่นี่ได้นะครับ สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยครับ